สวัสดีครับ ผมนายตะวัน อรรฐาเมศร์ รหัสนักศึกษา 5310061048 นะครับ ผมจะมาเขียนแบบ 2D ครับ โดยการใช้ Section View แล้วก็ Detail View นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เปิดไฟล์คลิปขึ้นมาครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Make Drawing from Part นะครับ Browse ที่เดิมเลยครับ ใช้เป็นของ มหาลัยเราเหมือนเดิมนะครับ SolidWorks นะครับ โอเค เป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็ ลากเข้ามาก่อนดีกว่านะครับ ปั๊บ รูปอาจจะไม่เหมือนในหนังสือครับ ไม่เป็นไรครับ มันสลับข้างกันอยู่ครับ ก็ติ๊กถูกไปครับ จากนั้นครับ insert นะครับ แล้วก็ ไปที่ drawing view นะครับ แล้วก็เลือก section นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ ให้ผ่านจุดที่เราต้องการจะตัดนะครับ ตรงกลางพอดีครับ โอเค ก็จะเห็นเป็นภาพอย่างนี้ครับ ตัดไปครับ จุดตรงกลางพอดีนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็จะได้ภาพออกมาเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็ขยับรูปให้มันดีครับ เข้าที่เข้าทางนะครับ โอเคครับ จากนั้นครับผมจะ สมมติว่า ชิ้นงานเราอะครับ ไม่ใช่ชิ้นงานที่ตัดได้ด้วยแค่เส้นตรงเส้นเดียวนะครับ เราก็จะทำการ ใช้อีกคำสั่งหนึ่งแทนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เราจะทำอะไรกันเอ่ย เราก็เริ่มจากครับ ไปที่ insert เหมือนกันครับ drawing view นะครับ เป็น align section นะครับ แล้วก็ เริ่มจากตรงนี้ครับ ให้มันมา จุดนี้ครับ เราก็จะได้ภาพตัด section ตรงนี้นะครับ โอเคไหม จะเป็น L to L ครับ ก็จะได้เป็น ด้านนี้ครับ หรือ กลับไปครับ เมื่อกี้มันอาจจะเป็นภาพที่มันเอียงๆครับ อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งเดิมครับ แต่ว่าเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งเริ่มนั่นเองนะครับ มันจะอิง จากตำแหน่งสุดท้ายเป็นหลักนะครับ ก็จะได้นะครับ ก็จะขึ้น section EE อย่างนี้ให้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Detail View ครับ เหมือนเดิมครับ Drawing View แล้วก็ Detail ครับ แล้วก็ ทำการเลือกตำแหน่งนะครับ ที่เราต้องการที่จะ ทราบนะครับ ว่าผมตัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็น Detail View นะครับ จะเห็นว่าครับ ภาพจะถูกตัดออกมาขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นตราส่วน2:1ครับ ทำให้เราเห็นขนาดแบบได้ชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเราอยากจะทำภาพตัดบางส่วนนะครับ ผมก็จะชิ้นงาน ตัวอย่างชิ้นงานครับ ตัวนี้ให้นะครับ เป็นเจ้าคอจักรยานนะครับ คอแฮนด์ เป็น คอจักรยานนะครับ โอเค ผมก็จะลากเอาตัวขวาเข้ามาใส่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ติ๊กถูกครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการใช้ broken section ครับ insert นะครับ broken out section นะครับ เราก็ทำการ ตัดในส่วนที่เราอยากจะตัดออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการเปิดวิวของมันนะครับ โอเค แล้วก็ เลือกความหนานะครับ ความลึกที่เราต้องการให้ตัดลงไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ติ๊กถูกครับ ก็จะมองเห็นนะครับ ในส่วนพื้นที่ที่เราตัดออกมาครับ ว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เอามาจากงานของอาจารย์ครับ ก็ไม่รู้ครับ ข้างในอาจจะมีการเขียนแบบผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้ครับ ปล่อยมันครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับ เราจะมาดูคำสั่งอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ รู้แล้วครับว่าทำไมครับ เมื่อกี้เราเจาะลงไปไม่ลึกพอครับ เราก็ทำการแก้ไขตัวนี้นะครับ ความลึกให้เป็น 20 นะครับ ดูพรีวิวครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นภาพมาอย่างนี้ครับ ต่อไปครับ เราจะทำการ ย่นระยะครับ ของการคำนวณขนาด นะครับ โอเคครับ ก็ไปที่จักรยานนะครับ แกนเบาะนั่งนะครับ โอเคครับ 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 เมื่อเรานำภาพเข้ามาเราจะเห็นได้ครับว่าภาพมันตั้งอยู่ครับ เราก็ทำการ อะไร tangent edge นะครับ โอเคครับ แล้วก็ position นะครับ pan rotate นะครับ เราทำการ rotate view ครับ ไป 180ครับ ไปสัก 90 เป็น โอเค ผมอยากได้ด้านนี้ครับ เห็นนะครับว่าภาพมันยาวไปครับ จะทำการย่อขนาดนะครับ ไปครับ ไปที่ insert ครับ Drawing View ครับ แล้วก็ break นะครับ break view ครับ เราเลือกแนวนอนนะครับ เราจะตัด ส่วนนี้ กับส่วนนี้ลง จะเห็นว่าภาพมันสั้นลงแล้วครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าภาพ มันสั้นลงแล้วครับ โอเคครับ เท่านี้ก็ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ขยับรูปนะครับ ติ๊กถูกครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ